สวัสดีค่ะ ในยุคที่แบบว่าข้อมูลมันเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ วิ่งเข้าหาเราตลอดเวลาเนี่ย การเลือกรับสื่อกลายเป็นเรื่องเออสำคัญมากๆเลยนะคะ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันจากข้อมูลที่เรามีว่ามีแนวทางยังไงบ้างในการเลือกแล้วก็ทำความเข้าใจพวกหนังสือหรือสื่อต่างๆ ให้มันได้ประโยชน์จริงๆอะค่ะ เหมือนสร้างเกราะให้ตัวเองนิดนึง
ครับ เป็นประเด็นที่เอ่อสำคัญมากจริง ๆ ครับตอนนี้ เพราะถ้าเราเลือกไม่ดีเลือกไม่เป็นเนี่ย ก็อาจจะเสียเวลาไปเปล่าๆหรือได้ข้อมูลที่ไม่ถูกไม่จำเป็นมา ข้อมูลที่เรามีนี้ก็ให้หลักการคัดกรองที่ดีเลยนะครับ เป็นทักษะที่ต้องมีเลยในยุคนี้
น่าสนใจค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ประเภทแรกเลยที่ดูจะแบบหนักแน่นสุดอย่างตำราวิชาการนะคะ ในข้อมูลเขาแนะนำให้ดูอะไรเป็นพิเศษค่ะ
ครับหลักๆเลยนะครับก็คือความถูกต้องแม่นยำของเนื้อหาต้องเป๊ะๆเลย ตรงกับชื่อเรื่อง แล้วก็พวกข้อมูลภาพประกอบต่างๆเนี่ยต้องชัดเจนนะครับ ไม่ใช่ดูกำกวมคลุมเครือ ภาษาที่ใช้ก็ต้องเป็นภาษาที่เอ่อเหมาะสมกับสาขาวิชานั้นๆ แล้วก็ต้องดูเรื่องการตรวจคำถิตด้วยนะ พวกคำนำสารบัญอะไรพวกนี้ก็ต้องครบถ้วน คือมันไม่ใช่แค่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับแต่มันบอกถึงความน่าเชื่อถือ เหมือนเป็นการประเมินเบื้องต้นเลยว่าพื้นฐานความรู้ที่เราจะได้เนี่ยมันโอเคไหม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ คือไม่ใช่แค่เนื้อหาอย่างเดียว แต่ความเรียบร้อย ความใส่ใจในรายละเอียดพวกนี้ก็สำคัญ มันสะท้อนความน่าเชื่อถือได้เหมือนกันนะคะ แล้วถ้าขยับมาเป็นแนวที่เอ่อให้ทั้งความรู้แล้วก็เพลินๆด้วยอย่างสารคดีล่ะคะ อันนี้เกณฑ์การเลือกเป็นยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับสารคดีเนี่ยหัวใจมันอยู่ที่การผสมผสานกันครับ ระหว่างข้อเท็จจริงที่ถูกต้องสมบูรณ์ เป็นประโยชน์อย่างพวกชีวประวัติก็ต้องตรงไปตรงมาไม่ลำเอียงใช่ไหมครับ หรือสารคดีท่องเที่ยวก็ต้องให้ข้อมูลให้ประสบการณ์ที่มันเอ่อแปลกใหม่น่าเชื่อถือ กับอีกส่วนคือวิธีนำเสนอต้องน่าสนใจ ในข้อมูลเขาก็ชี้ว่าต้องดูไปถึงการวางโครงเรื่อง การใช้ภาษา การเร้าความสนใจต่างๆ เพราะสารคดีที่ดีเนี่ยมันเล่าเรื่องเก่งทำให้ข้อมูลที่อาจจะดูยากๆ มันเข้าถึงง่ายขึ้น แต่ตรงนี้แหละครับก็ทำให้เราต้องเออมองอย่างวิเคราะห์นิดนึงว่าเขาเลือกเล่ามุมไหน ใช้หลักฐานอะไรยังไง
อืม ฟังดูซับซ้อนขึ้นนิดนึงนะคะ เพราะมีเรื่องศิลปะการเล่าเรื่องเข้ามาเกี่ยวด้วย แล้วถ้าเป็นบันเทิงคดีเลยล่ะคะ อันนี้เน้นสนุกเป็นหลักเลย ในข้อมูลบอกว่าต้องดูอะไรด้วยเหรอคะ หรือว่าอ่านเอาเพลินๆอย่างเดียวพอ
ฮ่าจริง ๆ แม้จะเน้นบันเทิงนะครับ แต่ข้อมูลก็ยังชี้ว่าบันเทิงคดีที่ดีเนี่ยมันก็มีองค์ประกอบให้เราพิจารณาได้เหมือนกัน อย่างเช่น โครงเรื่อง มันสมเหตุสมผลไหม ดูจริงไหม ตัวละครล่ะ เป็นยังไง มีมิติหรือเปล่า คือดูเหมือนคนจริง ๆ มีทั้งดีไม่ดีปนกันไป การดำเนินเรื่องมันน่าติดตามไหม และก็ที่สำคัญเลยคือ แก่นเรื่องหรือแนวคิดที่ผู้เขียนอยากจะสื่อออกมาผ่านเรื่องนั้นๆ รวมถึงภาษาด้วยนะครับ ทั้งการบรรยาย บทสนทนา ต้องดูเป็นธรรมชาติสมจริง พวกนี้แหละครับที่ทำให้เรื่องมันไม่ใช่แค่สนุกผิวเผิน แต่แบบอาจจะทิ้งอะไรให้เราคิดต่อ หรือสะท้อนภาพอะไรบางอย่างได้
โห ไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่าบันเทิงคดีก็มีมุมให้เราวิเคราะห์ได้ลึกเหมือนกัน ทีนี้มาถึงสื่อที่เหมือนต้องแข่งกับเวลามากๆ อย่างวารสารกับหนังสือพิมพ์บ้างคะ ข้อมูลเขาเน้นจุดไหนเป็นพิเศษคะสำหรับกลุ่มนี้
ครับ กลุ่มนี้อาจจะต้องแยกดูนิดหนึ่งนะครับสำหรับหนังสือพิมพ์เนี่ยความเร็วความสดใหม่มันสำคัญก็จริง แต่ในข้อมูลเขาเน้นว่าต้องดูคุณค่าของข่าวด้วย คือข่าวนั้นมันเป็นประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวมไหม มีผลกระทบต่อความมั่นคง หรือวัฒนธรรมที่ดีงามหรือเปล่า ส่วนพวกบทความบทวิจารณ์ ก็ต้องดูว่าเขาตรวจสอบข้อมูลมาหรือยัง มีความเป็นกลางแค่ไหน ภาษาที่ใช้เป็นยังไงเหมาะสมไหม ส่วนวารสารซึ่งมักจะลงลึกกว่า มีเนื้อหาต่อเนื่อง ทั้งสารคดี บันเทิงคดี หรือข่าวต่อเนื่องเนี่ย ก็ต้องอาศัยการอ่านสม่ำเสมอเพื่อตามประเด็นให้ทัน ดังนั้นการอ่านสื่อกลุ่มนี้เนี่ยต้องใช้การคิดวิเคราะห์เยอะเลยครับ ต้องคอยตั้งคำถามว่าข้อมูลมาจากไหน ใครเขียน เขามีมุมมองยังไง พยายามแยกแยะข้อเท็จจริงกับความเห็นให้ออก
ตรงกับที่เราสนใจจริง ๆ เหมาะกับเวลาที่เรามี แล้วก็ประโยชน์จากการอ่านโดยตรงเลย ที่มีตั้งแต่ได้ความรู้พัฒนาอาชีพ ไปจนถึงเรื่องความคิดสร้างสรรค์ หรือแค่ความเพลิดเพลินก็ได้
ถูกต้องเลยครับ และประโยชน์พวกนี้มันจะยิ่งชัดเจนขึ้นนะ ถ้าเราไม่ใช่แค่เลือกเป็น แต่เราอ่านเป็นด้วย คืออ่านอย่างมีกลยุทธ์นะครับ รู้จักประมวลผล สังเคราะห์ข้อมูลที่ได้มา ให้มันกลายเป็นความรู้ที่เราเอาไปใช้ต่อยอดได้จริง ๆ อันนี้คือการเปลี่ยนตัวเอง จากแค่เป็นผู้รับสารเฉยๆ นิ่ง ๆ ไปสู่การเป็นผู้เรียนรู้ที่เอ่อกระตือรือร้นหรือ active learning ที่เขาเรียกกัน
แล้วในภาพรวมของสื่อสารสนเทศทั้งหมดเลยล่ะคะ มีการจำแนกหรือให้ข้อสังเกตอะไรเพิ่มเติมไหมคะ จากข้อมูลที่เรามี
ครับ ในข้อมูลก็มีการแบ่งให้เห็นภาพกว้างๆอยู่นะครับ ระหว่างสื่อสิ่งพิมพ์แบบดั้งเดิม พวกหนังสือเรียน ตำรา หนังสือเสริมความรู้ต่างๆ กับสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งเดี๋ยวนี้มันหลากหลายมาก ตั้งแต่วิทยุที่เน้นเสียงอย่างเดียว โทรทัศน์ที่มีทั้งภาพทั้งเสียง ก็จะดึงดูดความสนใจได้ดีกว่า ไปจนถึงพวกคอมพิวเตอร์ช่วยสอน หรือที่เรียกว่า ซี เอ ไอ ที่เป็นโปรแกรมให้เราเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง มีโต้ตอบได้ และก็แน่นอน อินเทอร์เน็ต อันนี้คือคลังข้อมูลขนาดยักษ์เลย เข้าถึงได้ทั่วโลก
ค่ะ การมาของสื่ออิเล็กทรอนิกส์นี่เปลี่ยนโลกการเรียนรู้ไปเยอะมากจริง ๆ นะคะ
ใช่เลยครับ มันทำให้เราเข้าถึงข้อมูลได้เร็วขึ้น กว้างขึ้นเยอะมาก แต่หลักการสำคัญในการประเมินมันยังคล้ายๆเดิมนะครับ คือเราก็ยังต้องดูความน่าเชื่อถือ ความถูกต้อง วัตถุประสงค์ของเนื้อหา ไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหนก็ตาม จริง ๆ แล้วความเร็วความหลากหลายของสื่อยุคใหม่เนี่ย มันยิ่งทำให้ทักษะการเลือกอย่างมีวิจารณญาณแบบนี้สำคัญขึ้นไปอีกนะครับ
สรุปแล้วก็คือ กุญแจสำคัญจริง ๆ ไม่ใช่แค่อ่านให้เยอะ แต่ต้องอ่านอย่างฉลาดด้วย เริ่มตั้งแต่เลือกให้ถูก เลือกให้เหมาะกับเป้าหมาย เข้าใจธรรมชาติของสื่อแต่ละแบบ แล้วก็ต้องรู้วิธีรับมือกับข้อมูลข่าวสารที่มันเยอะแยะมากมายในปัจจุบัน
หัวใจหลักจริง ๆ ก็คือ ทักษะการประเมินนี่แหละครับ ไม่ว่าสื่อมันจะเปลี่ยนรูปแบบไปแค่ไหน แต่ถ้าเราสามารถพิจารณาเนื้อหา โครงสร้าง จุดประสงค์ หรือแม้แต่มุมมองของคนสร้างสื่อได้เนี่ย มันก็จะเปลี่ยนเราจากการเป็นแค่ผู้บริโภคข้อมูลแบบเออรอรับอย่างเดียว passive ไปสู่การเป็นผู้เรียนรู้เชิงรุก active ที่สามารถดึงคุณค่าจากข้อมูลเหล่านั้นมาใช้ได้เต็มที่ครับ
เป็นข้อสรุปที่ชัดเจนมากเลยค่ะ ก่อนจะหมดเวลามีประเด็นสุดท้ายที่น่าสนใจจากข้อมูลที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะคะ คือเรื่องการอ่านจับใจความสำคัญ ซึ่งมันทำให้ฉุกคิดขึ้นมาว่า เออ นอกจากเราจะเลือกสื่อที่ใช่สำหรับเราแล้วเนี่ยไอ้วิธีที่เราใช้อ่านหรือทำความเข้าใจเนื้อหาเหล่านั้นจริง ๆ เนี่ย มันส่งผลต่อความลึกซึ้งของสิ่งที่เราจะได้รับกลับไปจากสื่อต่างๆยังไงบ้าง อันนี้น่าคิดต่อเหมือนกันนะคะ